สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับซ่องสาวบัวไลพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันยามแลงพี่น้อง แดดสิแก่ ตอนนี้ก็บ่าย 3 ตอนบ่าย 3 พี่น้อง ข้าวสาวบัวไลยังบ่ทันได้แล้วเด้พี่น้อง ยังบักหลายอยู่ข้าง อยู่ข้างพู้นยังบ่ทันได้สุกคัก มื้อเช้านี่ก็บุกเกี่ยวจนว่าแดดจนขึ้นเที่ยงพี่น้องเอ้ย คลิปก็บ่ได้มีลง บ่ได้ถ่ายคลิป บ่ได้หยัง บ่ได้เอาคลิปลงอีกพี่น้อง บุกเกี่ยวมื้อเช้านี่ อยากให้มันแล้ว เพราะว่าปั่นข้าวก็บ่มีคน ยากเลยบ่ได้เอาคลิปลง ก็ก่อนสิเข้ามาเบิ่งมาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ซ่องสาวบัวไลแหน่เด้อพี่น้อง ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ สาวบัวไลก็เกี่ยวข้าวก็ได้หลายมื้อแล้วแหละพี่น้อง ยังบ่ทันได้แล้ว เพราะว่ายามมื้อแลงก็เกี่ยวกับ ถ้าลูกบ่ได้เข้าโรงเรียนก็ลูกมาเกี่ยวซ่อย ยามมื้อแลงบางเทื่อเกี่ยวสองคนกับเฒ่าแม่ เฒ่าพ่อเพิ่นก็มัดข้าวอยู่พู้น อยู่ฟากฝายพู้น อันนี้ก็ยังบ่ทันได้สุกคักดอกพี่น้อง แต่เฮาก็บ่อยากปะ เพราะว่าอยากให้มันแล้ว มันอยู่ฟากฝาย มันอยู่ไกลหมู่ เวลาแก่ก็อยากแก่ เวลาแก่ก็อยากแก่
สบายดีพี่น้อง เกี่ยวข้าวนำกันเด้อยามแลงๆ นี่ ข้าวบ่สุกคักปานใด หากเกี่ยวมันยากมันคน
ยาก เฒ่าแม่เพิ่นก็หากะมาแต่หาหน่อไม้ กินข้าวแล้วแล้วก็ลง
หาหน่อไม้หากะมานี่
จ้างก็บ่มีเงินจ้างพี่น้องเอ้ย บ่จักสาวบัวไลนั่น คือว่าเป็นเสาหลักอยู่ในครอบครัวหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ค่าฟืนค่าไฟ ค่าน้ำเมือกน้ำมัน ตอนนี้น้ำมันรถปั่น เพราะช่วงนั้นน้ำมันก็ธรรมดาแหน่ ก็บ่แพงปานใด ช่วงนี้น้ำมันแพงแพงพี่น้อง ถ้าเป็นเงินไทยก็ 30 กว่าบาทแหละตอนนี้นะ แต่สาวบัวไลประหยัด ประหยัดอันซื้อน้ำมัน เงิน 4-5 พันได้อยู่สี่ตุ๊กพี่น้อง ของบ่เต็ม สาวบัวไลเมื่อย
สบายดีป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่บัวไลเด้อ ขอบคุณป้าลุง
คือบ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้ บ่ได้เข้าโรงเรียน ลูกชายบ่ได้เข้าโรงเรียนพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาซ่อยแม่ เพิ่นก็เลิกโรงเรียนมา เพิ่นก็ลงมาโลดตอนเที่ยงเพิ่นก็ดิ ตอนเที่ยงเพิ่นก็เลิกโรงเรียนมา เพิ่นก็ลงมา พอยามมื้อแลง ถ้าสมมุติเข้าโรงเรียนตอนแลงกะ ยามมื้อแลงเลิกโรงเรียนมากะมาซ่อยแม่ ซ่อยแม่เกี่ยวข้าว จักสิเฮ็ดแนวใด ถ้าบ่ซ่อยผัดบ่ได้พี่น้องเอ้ย ต้องซ่อย เพราะว่าแม่ก็บ่มีเงินจ้าง จ้างก็บ่แม่นว่าสิถืกเด้พี่น้องเอ้ย ก็วันละ 50 60 พัน ก็วันละ 100 กว่าบาท 100 กว่าบาท สาวบัวไลผัดบ่มีเงินเนาะ เงินผัดเฮาผัดใช้หลายอย่าง น้ำเมือกน้ำมัน สมมุติรถเป็นหั้นเป็นนี่ สาวบัวไลก็ต้องได้เสียพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยืมเอื้อยยืมน้องพี่น้องเอ้ย ตอนนี้นะ สาวบัวไลยืมเอื้อย บางเทื่อก็ขายข้าว บ่มีเงินซื้อน้ำมันเดี๋ยวนี้นะ ขายข้าวโตสิปั่นในเล้านี่แหละ ข้าวก็ราคาก็ตก น้ำมันผัดแพง จักสิได้ส่ำใด <coughs> ยังบ่ฮู้ ช่วงออกใหม่ๆนั่น เขารถปั่นนะพี่น้อง ปั่นผัดปั่นข้าวเปียก ฝนตกฮำเนาะ 2-3 มื้อ 2-3 มื้อ เบิดนั่น มื้อละ จะว่าเบิดละ มื้อละตุกใหญ่ว่าซั่นซะ แล้วมันแบบเปลืองน้ำมัน ตุกหนึ่งตุกละแสนเนาะ ตุกละ 300,000 ก็สามารถตุกละเกือบตุกละ 1,000 บาทพี่น้องเอ้ย เกือบตุกละ 1,000 บาท สาวบัวไลไปซื้อนะ มาไล่รวมแล้วแหละตกเป็นหมื่นสองหมื่นแหละ จนสาวบัวไลจนสิบ่มีเงินใช้หนี้ในตอนนี้ คันมาให้เงิน เอาเงินมาจ้างอันเกี่ยวข้าว สาวบัวไลบ่มี สาวบัวไลยอม เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะสาวบัวไลได้ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯแหน่เนาะ แต่ช่วงนี้งานอยู่กรุงเทพฯก็บ่ได้เฮ็ด มีแต่ขายแต่ข้าว เงินเก็บกะมาซื้อน้ำเมือกน้ำมัน เสียค่าฟืนค่าไฟ สาวบัวไลเป็นหลัก เป็นเสาหลักอยู่ในครอบครัว เพราะว่าสาวบัวไลเลี้ยงแม่ว่าซั่นซะ <coughs> คันว่าบางคนก็เป็นหยังคือบ่จ้าง สาวบัวไลบ่มีเงินจ้าง เว้าตามตรง เว้าตรงๆเลยพี่น้องเอ้ย เงินเฮาประหยัดไว้ซื้อน้ำเมือกน้ำมัน ค่าฟืนค่าไฟ จักหน่อยเพิ่นเก็บค่าฟืนค่าไฟก็บ่มี เก็บค่าอันนักเฮียนแน่ โอ้ พี่น้องเอ้ย มีแต่เก็บ จนสาวบัวไลจนเมื่อย จนบ่มีเงินให้
เฮ็ดให้ครูอาจารย์ ครูบ่ทันได้กินเงินเดือน
ตอนนี้เป็นหนี้หลาย คันบ่เป็นหนี้กะจักสิเฮ็ดแนวใดเนาะพี่น้อง มันได้ลงมือลงแฮงแล้ว บ่คิดว่าสิเบิดหลายปานนี้ จักหน่อยเฒ่ากิด นางมีเพิ่นเลิกโรงเรียนมา เพิ่นก็ลงมาเกี่ยวข้าวนำ แต่ว่าเฒ่าเจ้ยเพิ่นบ่ได้เข้าโรงเรียนตอนแลง เพิ่นก็เลยลงมาซ่อยแม่กับแม่ใหญ่ เฒ่าพ่อมัดข้าวอยู่ฟากพุ้น เพราะว่าข้าวโตนั้นมันกะกรอบแล้วเนาะแม่ เพราะว่าเฮาเกี่ยวแต่เหิงเลย ผัดมัดแล้วผัดบ่มีคนขน ต้องตื่นแต่เช้ามาขนข้าวอีกพี่น้อง มื้ออื่นผัดมันศีลเนาะ แม่นบ่แม่ มื้ออื่นวันศีล มื้ออื่นวันศีลดับว่าซั่น มื้ออื่นวันศีลดับ เฮาเกี่ยวนี่เฮาก็สิได้โจะเนาะแม่ เพราะว่าอยู่ฟากนั้นยังบ่ทันได้สุกคัก เฮาก็สิได้โจะได้เก็บกู้ฝั่งนั้น เพราะว่าเฮาได้เกี่ยวหลายมื้อแล้ว เฮาก็สิได้เก็บกู้ไว้ เพราะว่ามันทันได้สุกคัก โตนี้ก็บ่ทันได้สุกคักคือกัน แต่ว่าเฮาอยากเกี่ยว มันอยู่ไกลหมู่ มันยากข้ามไปข้ามมา ยากรถ เพราะว่ามันมีแต่ผาย เฒ่าเจ้ย มื้อเช้านี้บ่ได้เงินไปโรงเรียนบ่
บ่ได้
บ่ได้ มื้อเช้าแม่บ่มีเงินให้ไปโรงเรียน ก็เลยบ่เอาเพิ่นว่า บ่ได้ก็อย่าเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยบ่เอา บ่มีก็อย่าเพิ่นว่า ให้เทื่อละ 2,000 กีบดอก บ่ได้ให้หลายดอกพี่น้องเอ้ย 2,000 กีบกะ ກະປະມານ 5 ບາດເນາະແມ່ 5 ບາດ 6 ບາດນີ້ແຫຼະ. ເຈົ້າເຈີຍ ເຈົ້າກິດໄປໂຮງຮຽນ ຄ່າຂະໜົມ ເພິ່ນກໍຮູ້ວ່າແມ່ບໍ່ມີ ແມ່ ຊ່ວງນີ້ແມ່ຂາດແຄນ ແມ່ບໍ່ໄດ້ເຮັດງານ. ຄືບໍ່ເອົາກ່ຽວອັນນັ້ນນະພໍ່ ກ່ຽວອັນໃໝ່ນະ. ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າໃຊ້ລົດໃຫຍ່ມາແກ່ເຂົ້າ. ເຂົາເຈົ້າຄືບໍ່ໃຊ້ລົດໄຖມາແລ້ວເນາະ. ແກ່ເອົາເຂົ້າ ເຂົາເຈົ້າປັ່ນເຂົ້າເຊົ້
າ. ສະບາຍ
ອັນນີ້ກໍຂຽວ ຍັງຂຽວຢູ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເຮົາຢາກແລ້ວ ຢາກກ່ຽວ ແລ້ວອັນນີ້ເຮົາກໍຊິໄດ້ໂຈະນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຊີວິດທີ່ແທ້ຈິງ ຊີວິດຊາວນາ. ບາງຄົນວ່າ ບາງເທື່ອກະ ບາງຄົນກະຄອມເມັນມາວ່າ ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ໄດ້ໄປຊ່ອຍລຸງບອຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິປະໃຫ້ພໍ່ແມ່ເຮັດສອງເຖົ້ານີ້ບໍ? ນີ້ນະນີ້ ພໍ່ແມ່ອາຍຸ 60-70 ເດ້ ສ່ຳວ່າຊິເຂົ້າ 60 ເດ້ ງົວເດ້ ຄວາຍເດ້. ສາວບົວໄລກໍບໍ່ໄດ້ໄປ ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ເພິ່ນກໍຄືຊິເຂົ້າໃຈຄືກັນ ເພາະວ່າສາວບົວໄລກໍມີກັນສາມຄົນພີ່ນ້ອງ ນອກນັ້ນກໍໄປປັ່ນເຂົ້າເບິດ ກໍພໍ່ກັບແມ່ນີ້ແຫຼະກ່ຽວເຂົ້າ. ເຖົ້າເດ້ ເຈັບແອວເພິ່ນວ່າ. ເຮົາກໍບໍ່ກ້າປະໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດແລ້ວພາວ່າຢ້ານເພິ່ນເປັນຫັ້ນເປັນນີ້ ເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ຊ່ອຍ. ຂົນເຂົ້າກໍໃສ່ລໍ້ແດງແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ລະອັນ ກັບເຖົ້າແມ່ສອງຄົນ. ລົດໄຖມີແຕ່ບໍ່ມີປັນຍາຂັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າເຮົາແຮງຜູ້ຍິງບໍ່ຄືແຮງຜູ້ຊາຍໄດ໋. ຖ້າແຮງຜູ້ຊາຍໄຄແນ່ເຂົາເຈົ້າຂັບໄດ້ ເຮົາກໍໃຊ້ລົດເຂັນເທົ່າທີ່ເຮົາເຮັດໄດ້ຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
เขาเจ้ามีเงิน เขาเจ้าก็จ้างเอา
คือเฮาเงินคำเฮากะบ่มี มี บ่แม่นว่าบ่มีนะพี่น้อง มี แต่ว่าเฮาต้องประหยัด ประหยัดเพื่อครอบเพื่อครัว ประหยัดเพื่อเฮาอยากซื้อน้ำมันไปปั่นข้าว <laughs> บ่แม่นว่าบ่มีดอก มีคู่คน ว่าบางคน โอ้ บ่มีเงินกะบ่เชื่อเนาะพี่น้องเนาะ กะถือว่ามี แต่ว่ามีบ่หลายพี่น้องเอ้ย ถ้าสิให้สาวบัวไลไปจ้าง จักอันใดจ้างคน จักอันใดซื้ออยู่ซื้อกิน บ่ไหวพี่น้อง เอาเท่าที่มี เท่าที่ได้ เท่าแฮงที่เจ้าของเฮ็ดได้พี่น้อง เฮ็ดเองกะดี สิไปบังคับเจ้าของกะบ่ได้ นกหยังหามคืองามแท้นั่นน่ะ ดักหัวนะ เขียวๆ นะ ดักหัว โส่งขายาวกะบ่ได้ใส่ บ่สนอีก บ่สนหยังเลย ย่านคายบ่ เพิ่นอยากให้หลานเพิ่นอยู่ฮ่ม เพิ่นไปเกี่ยวอยู่แดด อย่าเกี่ยวไวหลาย ข้าวกะบ่ได้งามดอกพี่น้อง ข้าวนา เอ้ย ข้าวบาง ข้าวบาง หมวกคือบ่ใส่เจ้า
บ่มี หึ บ่มี
หมวกพ่อหั้นเด้ โอ้ย เว็นนี่กะปวดหัวมุบมุบมุบ ไปแล้วพี่น้อง อำลาพาจาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ช่องสาวบัวไลแหน่เด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่
สบายดีพี่น้อง ขอบพระคุณอย่างหนัก เอฟซีทุกท่าน ผู้อยู่ใกล้ ผู้อยู่ไกล ผู้อยู่เมืองนอกก็มี เมืองลาวก็มี ขอบพระคุณเอฟซีทุกท่านเบิดทุกผู้ทุกคน ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน สบายดี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวบัวไล ช่องสาวหล้าน้อย ช่องแม่น้องมีแหน่เด้อ
ไปพี่น้อง
สบายดี ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่บัวไลเด้อ ขอบคุณหลาย ขอบคุณหลายๆ เด้อป้าลุง
ไปพี่น้อง